LittleAnfield News ข่าวร้อนรอบรั้วแอนฟิลด์ ประเด็นร้อนวันนี้ ปารีสแซงต์แชร์แมงทุ่ม100 ล้านยูโรฉกฟานไดค์ แอตมาดริดปัดขายอัลวาเรซ อัปเดตอาการบาดเจ็บของแบรดลีย์และเฟิร์มปงหลุดทักกาเฟนแบกเป็นสำเนียงสเกลเซอร์ เอ๊ะยังไง ข่าวหลักของวันนี้ก็หนีไม่พ้นอนาคตของฟานไดค์ยังคงเป็นประเด็นร้อนหลังจากมีข่าวลือเกี่ยวกับการพูดคุยกับปารีสแซงต์แชร์แมงเพราะเขาจะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นในช่วงซัมเมอร์นี้ จูเลียนโลลอง นักข่าวชาวฝรั่งเศสที่มีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับปารีสแซงต์แชร์แมง ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าว ฟานไดได้พูดคุยกับหลุยส์คัมโปสและนาเซอร์ไคเลฟีแต่การพูดคุยนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอนาคตเขาเลย เป็นเพียงการพูดถึง 2 เกมที่ผ่านมาเท่านั้น แถมยังไม่มีการยืนยันว่ามีข้อเสนอยื่นเข้าไปจริง แน่นอนฮะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าหงุดหงิดเพราะกัปตันของเราก็ยังไม่ได้สัญญาใหม่สักที ว่ากันว่าถ้าฟานไดเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงเขาจะได้ค่าเหนื่อยถึง 80 ล้านยูโร และได้เงินกินเปล่าอีกถึง 20 ล้านยูโรเลยทีเดียว กับสัญญา 2 ปีบวกอีก 1 ปี แอตมาดริดประกาศอย่างชัดเจนว่าพวกเขาไม่มีความตั้งใจที่จะปล่อยฮูเลียนอัลวาเรซออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ตัวแทนของแอตมาดริดแถลงอัลวาเรซเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเรา และเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะปล่อยเขาออกจากทีม ตัวนักเตะเองก็ไม่ได้มีความสนใจกับข่าวลือนี้เลย ซึ่งข่าวนี้นะครับก็เชื่อมโยงกับการที่ดาร์วิน นูนเยสอาจจะขอย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ พอเจ้าตัวก็ไม่ได้มีความสุขเลยกับการเล่นช่วงนี้ เราก็อาจจะต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับช่วงซัมเมอร์ว่าลิเวอร์พูลจะเดินหน้าจริงจังแค่ไหนกับดีลนี้ แบรดลีย์ยังคงต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่ต้นขาด้านหลัง คาดว่าอาจจะกลับมาในช่วงมิถุนานู่นเลย ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลขาดแบ็คขวา และพวกเราก็คงต้องใช้บริการของควอนซาไปอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียว เจเรมี่ เฟรมปง แบ็คขวาตัวเก่งของเลเวอร์คูเซ่นกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายมาลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ มีข่าวเล่าว่านะครับในช่วงรายงานตัวกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เขาได้พูดเล่นกับไลอันกาเฟนแบกด้วยสำเนียงแบบสเกลเซอร์ว่าเป็นไงบ้างพวก ทำให้แฟนบอลบางส่วนเนี่ยจับตามองเป็นพิเศษ ว่าเอ๊ะจะมีอะไรในกอไผ่บ้างไหมนะ หรือจะมีใจ ฟอร์มในฤดูกาลนี้เขาทำไปแล้ว 4 ประตูและ 11 แอสซิสต์ ไม่แปลกเลยที่สื่อจะเชื่อมโยงฟริมปงกับลิเวอร์พูลเพราะดูแล้วการต่อสัญญาของเทรนต์ก็ยังเงียบกริบ ก็คงต้องพึ่งเอเย่นอย่างกาเฟนแบกหรือกักโปที่จะโน้มน้าวใจให้เขาย้ายมาอยู่กับเรา
ถ้าชอบคลิปนี้และเรื่องราวข่าวสารของลิเวอร์พูลฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมีให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เรามีช่องทางการติดตามทั้งใน YouTube และ TikTok ฝากเพื่อนๆติดตามให้ครบ เพราะแต่ละคอนเทนต์สนุกไม่แพ้กันเลยครับ และนี่คือเรื่องราวของเรา Liverpool Story จาก Steven G